สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับในส่วนของ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ห้าแปด ตัวแรกนะครับเป็น IRPC นะครับแล้วก็คาดการณ์ผลประกอบการ quarter สี่นะครับจะลดลงจากที่เคยกำไร quarter กำไรนะครับ ยี่สิบสอง ล้านมาเป็นขาดทุน ห้าพันแปดร้อย ล้านนะครับหลักๆก็มาจากราคาน้ำมันดิบในเดือนสุดท้ายในไตรมาสสี่ที่ลดลงถึง สามสิบหกจุดสอง เหรียญต่อ ต่อบาร์เรลนะครับจากเทียบกับปลายไตรมาสก่อนนะครับทำให้ quarter สี่เนี่ยมีขาดทุนสต็อกน้ำมันเนี่ย ซึ่งอยู่ประมาณสัก เก้าพันสี่ร้อย ล้านทำให้ผลประกอบการ ปี ห้าเจ็ด ที่เคยกำไร แปดร้อยยี่สิบหก ล้านเนี่ยกลับมาเป็นขาดทุน ห้าพันสองร้อย ล้านเราคิดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี ห้าเจ็ด จะไม่สดใสเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าปีนี้นะครับปี ห้าแปด ก็น่าจะได้รับผลประโยชน์จาก ยู เอช วี นะครับซึ่งเริ่มดำเนินการใน quarter สี่ ปี ห้าแปด ซึ่งหลักๆเนี่ยเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตนะครับภายใต้โครงการฟีนิกซ์นะครับที่นำน้ำมันเตาที่ได้จากโรงกลั่นไปเพิ่มมูลค่าเป็นโพรพิลีนนะครับซึ่งหาก spread ในช่วงปลายปีทรงตัวได้ใกล้เคียงกับปัจจุบันเนี่ยจะน่าจะเพิ่มกำไรได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ระดับการซื้อขายปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ price per book เพียงหนึ่งเท่าเทียบกับระดับการซื้อขายในอดีต หนึ่งจุดสอง เท่านะครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ บาท ตัวถัดไปนะครับก็เป็น ข่าวเช้านี้นะครับเป็น Market News นะครับในส่วนของ Precious Shipping นะครับประกาศขาดทุนปี ห้าเจ็ด แปดสิบ ล้านนะครับต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับและลดลงจากปีก่อนที่มีกำไรนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านโดย quarter สี่เนี่ยขาดทุน ยี่สิบเอ็ด ล้านถ้าไม่นับรวมกำไร รายการพิเศษในปี ห้าเจ็ด จะขาดทุนนะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านซึ่งลดลงเรื่อยๆนะครับจากปีก่อนที่ขาดทุน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน จำนวนเรือเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง ลำจากปีก่อนอยู่ที่ สามสิบเก้า ลำค่าระวางเรือปี ห้าเจ็ด อยู่ที่ แปดพัน ดอลลาร์ต่อลำต่อวันซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับขณะที่ค่าใช้จ่ายเดินเรืออยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์จากเดิมที่คาดไว้ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ทำให้ขาดทุนต่ำกว่าคาดนะครับขณะที่ปีก่อนนู้นนะครับคือปี ห้าหก เนี่ยมีกำไรพิเศษสูงถึง เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านจากการขายสัญญาต่อเรือและการปรับสัญญาใหม่ขณะที่ ปี ห้าเจ็ด เนี่ยมีกำไรพิเศษประมาณ หกสิบเจ็ด ล้าน เรามอง supply เรือใน สอง ปีข้างหน้ายังต่ำนะครับ และมีดีแต่ demand ที่คาดว่าจะโตกว่า supply เริ่มมีปัญหาหลังจากสถาบันต่างๆ เริ่มมาลด ลดอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจลง ดัชนี บี ดี ไอ ยังไม่ฟื้นตัว ทางฝ่ายเนี่ยจะพิจารณาปรับประมาณการใหม่นะครับ อยู่ในระหว่างปรับประมาณการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ในส่วนพื้นฐานนะครับ สวัสดีครับ